วันนี้เนี่ย
ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นท่านก็อยากจะว่าขนของไปให้ทหาร มีข้าวมีน้ำมีเสื้อ และถือว่าสิ่งของเหล่านี้
ผมพลเอกสวัสดิ์ ทัศนานะครับ เป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐครับวุฒิสภานะครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้ท่านได้พาคณะของผอ.ฟ้านะคะพิพิธภัณฑ์ ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขหรือสมเด็จโตแล้วก็ช่อง5ที่นัดนะคะเพื่อที่จะได้มา ดูแลพี่น้องทหารว่ายังขาดแคลนอะไรเพื่อลงพื้นที่เพื่อจะได้ สนับสนุนได้ถูกต้องหลังจากนี้นะคะก็อยากให้ท่านฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่ให้กำลังใจทหารหรือกำลังติดตามข่าวนี้นิดนึงค่ะ
ครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตั้งแต่เมื่อวานนะครับลงพื้นที่มาเนี่ยคือในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ก็ไปดูที่ตั้งแต่ปราสาทตาเมืองธมมาจบที่ปราสาทตาควายนะครับ ผมขับนั่งรถเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เห็นตอนแรกผมก็งง
ค่ะ
ผมเห็นรถบรรทุกนะครับหลายคันเลย บรรทุกยางรถยนต์เก่า
ค่ะ
ก็เลยถามว่าเอ้าเขามาทำอะไรยังไง
เอามาทำอะไรค่ะ
ปรากฏว่าเป็นแรงใจของพี่น้องประชาชนในแนวหลัง
พี่น้องประชาชน ค่ะ
เอามาเพื่อที่จะเตรียมเป็นบังเกอร์ต่างๆก็แล้วแต่
เกอร์ค่ะ
นะครับ แล้วก็เจอรถพ่วงรถ10 ล้อ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นเขากำลังกลับออกไป ก็สอบถามก็คือเขาก็เอาของเนี่ยมามอบให้กับทหารเป็นขวัญกำลังใจ
ค่ะ มามอบให้ อืม
สำหรับมาในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่พูดไม่บอกไม่ได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรามาเยี่ยมพี่น้องทหารหารเนี่ยเราก็มี พลังใจจากแนวหลัง
ค่ะแล้วล่ะ
นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือผอ.ฟ้านะครับ ท่านพรนิภา
ค่ะ สุพัฒนุกูล
พิ สุพัฒนุกูลนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เอาสมเด็จ
ค่ะพระสมเด็จ
นะครับวัดละพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
ทันยุคด้วยใช่ไหมฮะ
ทันยุคค่ะทันยุคทุกองค์ค่ะ
มามอบให้ เป็นพันองค์
1,550 องค์ค่ะ
1,550 องค์นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีท่านอัฐภูมิ
ค่ะ
นะครับ บุญยเกียรติ
ค่ะ
ท่านก็มอบเป็นพระสมเด็จ
ค่ะ
นะครับ ที่ปลุกเสกที่วัดระฆังปี
ปี57 ก็คือย้อนรำลึก
57 ครับมา ครับอีกประมาณ 1,000 องค์
โอ้ค่ะ
นะครับ มี ท่านพลเอกบัณฑิตสุวัฒนะ
ค่ะ
ท่านมอบเป็นผ้ายัน
ค่ะ
ธงมหาพิชัยสงคราม
อ๋อ
ของหลวงปู่ลิงดำหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีบริษัทแอบโซลูท จำกัดเนี่ยก็มอบเป็นขนมเดี๋ยวไปที่ ตรงอบตเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับ ยังมี บริษัทอมตะสยาม นะครับมอบ สมเด็จพุทธซ้อน
ค่ะ
ของ หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลา
นะครับมาอีก1,000 องค์
ค่ะ
แต่วันนี้น่าเสียดายครับผมเอามาได้จำนวนหนึ่ง
เออ
นะครับ มีคณะของคุณธนัทภาสยวัน
ค่ะเสียงฝนดังมากค่ะ
นะครับ ของคุณธนัทภาสยวันนะครับคุณ ไพรัตน์เที่ยงธรรมท่านสุ วินัย สุภาแพ่งนะครับท่านไพชยนต์ใช้การดี นะครับท่านก็มอบ หลวงพ่อรวยวัดตะโกมาให้ด้วย
โอ้โห
นะครับซึ่ง
ต้องเอาหลายหลวงพ่อเข้ามาช่วยเลย
ครับเป็น บอกว่าเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้กับทหารนะครับโดยเฉพาะท่านผอ.ฟ้าเนี่ยนะครับ ท่านบอกกับผมว่าเดี๋ยวจะมาเจอกันวันที่ 10ปรากฏว่าวันที่9เช้า
ใช่ค่ะ มาถึงแล้ว
บอกถึงแล้วนะครับบอกยังไงต้องรีบเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่บนคอบนติดตัวให้กับทหารหารนะครับ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่า ให้มั่นใจนะครับให้มั่นใจ ในการรักษาเอกราชอธิปไตยผืนแผ่นดินไทยของทหารหารของเรานะครับว่าเราสามารถที่จะ ปกปักรักษาไม่ให้ อาริราชศัตรูเนี่ยคนใดเนี่ยมาย่ำยีของศักดิ์ศรีของประเทศไทย ศักดิ์ศรีของคนไทยนะครับเรายึดมั่นในคำว่า ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดครับ
โอ้
ครับ
แล้วภูมิใจนะที่ท่านพูดถึงเนี่ยเวลาเกิดปัญหาของประเทศชาติของบ้านเมืองเนี่ยประชาชนจะสามัคคี
ครับ ครับ
เห็นไหมที่ท่านพูดอ่ะเห็นประชาชนแนวหลังก็หนุนทัพทั้งอาหารทั้งน้ำ
ครับ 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 ครับ
ทั้งเป็นเพื่อเอายางรถยนต์มาบังจะเป็นเกราะกำบังในการเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเชื่อได้ว่าบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้มาสู่ที่นี่
ครับ ครับ ครับ
หลั่งไหลมาเนี่ยสิ่งร้ายๆจะไม่เกิด
ครับ
จะพลิกมาชนะศึกโดยไม่ต้องรบ
ครับ
ชนะศึกโดยไม่ต้องรบโดยบารมีของในหลวงด้วย
ครับ
บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
บารมีของสมเด็จโตบารมีของพ่อปู่ฤาษีลิงดำ
ครับ
และก็ พ่อปู่ศิลาแล้วก็อีก เยอะแยะมากมายรวมทั้งวัดระฆังย้อนยุคของปี57เนี่ยถือว่ายังมีพุทธคุณของสมเด็จโตอยู่
ครับ
นะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพ่อปู่ทั้งสามพ่อปู่เนี่ยเพิ่งจะไปผอ.เพิ่งจะไปทำพิธีใช่ไปเพิ่งไปทำพิธีปลุกเสก
เสียงดังฝนมันดัง
พระปิดตา
ครับ
มาเมื่อประมาณ1 เดือนได้นะประมาณเดือนหนึ่งได้ไปกราบพ่อปู่ศิลามาเหมือนกันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีก็อยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนมีกำลังใจและไว้ใจทหารนะคะ
ครับ
ไว้ใจทหารก็ต้องขอบคุณท่านด้วยที่เป็นผู้นำและต้อนรับต้องยอมรับว่า มาไม่ผิดหวังผอ.ฟ้าไม่ต้องมีอะไรให้ แค่กำลังใจแล้วก็เข้าใจ แค่การเป็นมิตรภาพที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจว่า โอกาสในวันข้างหน้าต่อๆไปเนี่ย มันก็จะทำให้พวกเรามีกำลังใจที่จะเดินหน้าช่วยเหลือทหาร ช่วยเหลือพี่น้องคนไทย ช่วยเหลือพี่ๆทหาร ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณฟ้าและคณะอย่างมากเลยครับ เป็นกำลังใจเป็นตัวอย่างของ ภาคประชาชนนะครับเป็น
ค่ะ ถือว่าเป็นภาคประชาชนใช่ค่ะ
ภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ครับ
ขออนุญาตนะนี่ค่ะผู้หมวดเขาอีฉันพอรู้ว่าผอ.ฟ้ามาแจก
ต้องวิ่งครับ
ตรงวิ่งนะ
ต้องไวครับเพราะว่าเขาจะรู้ครับ
แล้วที่สำคัญเคยเป็น FC ใช่ไหม
FC ครับ
เคยเช่ามาแล้ว
เช่ามาแล้ว4 องค์ครับองค์ละ
กี่องค์นะ
2,000ครับ
2,000 4 องค์
ครับ
แล้ววันนี้ได้กี่องค์
ไป18ครับ
เพื่อเอาไปแจกกำลังพล
กรุณา ครับครับลูกน้องเนี่ยดีใจเนาะ
ดีใจเลยนะ
ครับ
วันนี้จะเห็นว่าไงเพื่อนอาชีพเรื่องอาชีพไปฉันนะครับนี่ผู้หมวดของฉันรูปหล่อนิสัยดีแล้วที่มันใจมันสุดยอดเพราะว่าอะไรไหมตับกระสุนและปืนไฟคือ
อันนี้ให้ไง
นี่
ไม่ให้เกินไปเลย นี่คือ
ผอ. หันหน้ามาทางนี้นิดนึงค่ะ
อันนี้คือให้นะ
นะ
อันนี้เอามาแจกนะ
ถ่ายรูป
แต่เพิ่งแอบทราบว่าเคยบูชามา4 องค์
เห็นไหม
ถ่าย
มีความสุขนะกับการที่ได้รับนะ
ครับ ครับ
ขวัญและกำลังใจมาไหม
ชื่ออะไรนะคะ
ครับ
ผู้หมวด
พี่อะไรนะคะ
ครับท่องชีวันชรสบายเลยครับ
โอ้
นี่
ท่อง
ท่านธนิต
ธนิต
ครับ
นาม
นามอาสาเนี่ยครับผู้หมวดของเรานิสัยดีมาก
อันนี้ไม่มีวันหยุดใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
วันที่22ท่านจะจัดงานใหญ่ให้ปู่โต
ตามครับ
ค่ะ
เพราะว่า
แล้ว
เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ท่านพอเอา
จะดูครับจะดู
แจก 5 องค์
ถามนิดนึง ถ้าได้ไปวันนี้เราไปให้กำลังพลที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาแล้วท่านมองว่าความรู้สึกเป็นไง
เขามีกำลังใจอยู่แล้วเพราะว่าเรามีพระสมเด็จบางทีลูกน้องขอดูครับแล้วก็จะให้เขาดู
ตอนนี้ไม่ต้องดูเลยนะ
ก็ครับให้เลย
ไม่ต้องดูแล้วให้เลย
นะ
ลูกน้องคงจะดีใจเพราะว่าการฝึกกันอะไรก็พร้อมที่จะรบครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ตามภารกิจครับ
แต่ตามภารกิจใจเนี่ยมันเกินแล้ว
ครับเพราะว่ามันจะ
เต็มร้อย
ไม่กลัวหรอกครับเขาเห็นแล้ว
ค่ะค่ะโอเค
เห็นพุทธคุณเห็นอะไรแล้ว
โอเคค่ะ
ครับ
ให้พูดถึงประชาชนนิดนึงให้
ขอบคุณ
ส่ง
ส่งกำลังใจ
ความรู้สึกไปถึงประชาชนว่าเนี่ยไม่ต้องห่วงใยเราเต็มที่
ครับผู้บัญชา
ค่ะ
ได้ สอนได้อบรมมาครับแล้วก็
ค่ะ
ให้รักษาอธิปไตยครับตามผมมีหน้าที่ทำคำสั่งผู้บัญชาครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยเราก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
โอ้โหไม่ยอมครับเพราะว่าผู้บัญชา จะเห็น
ใช่ไหมวันนี้เราจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ วันนี้ผอ.ฟ้าจากฟ้าให้ทีวีก็มาร่วมด้วย แล้ว
ก็
เรานี่จะ
รีบค่ะ
4 องค์เช่าไปเท่าไหร่นะ
ค่ะ
องค์ละ 2,000 ครับ
<laughs> แต่วันนี้ได้กี่องค์นะ
จะตัดแล้วนะคะ
18ครับ
ตัดจ็อบแล้วค่ะ
ให้ลูกน้อง
18ให้ลูกน้องนะขอบคุณมากผู้วัด
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณรักษาพระคุ้มครอง
ครับ
โอ้ยวันเดือนเดียวกับ
สมเด็จโต
ครับครับครับแล้วก็ครับ
วันนี้ได้ฟรีเลย
มาครับผมบอกพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมวิ่งแล้ว
ออกของหนู
พอเห็นทรงผมปุ๊บเอาแล้วตัดตา
ยังไม่ครบครับผมในมือผอ22ครับ
อ๋อของน้อง
อยู่ปอหนักครับ
อันนี้
มา
FC อันนี้ถ้าใครไม่พอนะลูก นี่เอานำบัตรไว้สแกนแล้วก็ส่งไป เอานำบัตรไปด้วยของหนูกี่องค์
10ครับ
10ให้น้องไป12
มาลูกมาลูกมานั่ง
อย่าบังน้ำเลยเนาะ
ส่งกำลังใจถึงทหารไทยที่อยู่แนวหน้า ห่วงแหนแผ่นดินเกิดมา ปกป้องรักษา อธิปไตย ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่เคยกลัวใคร ผ่านมาแล้วกี่สมัย เอกราชไทยอยู่ถึงวันนี้ ใครคิดทำลายมันต้องวอดวายไปในไม่ช้า ไทยคงเป็นไทยประกาศศักดา พลีสิ้นชีวาเพื่อแผ่นดินนี้ กระดูกกี่ท่อน รอยเชิงตะกอนเผามากี่ทีเพื่อลูกเพื่อหลานควานทองเล่มนี้ใครคิดไม่ดี มันต้องสิ้นไป